สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวขายทุกอย่างหาเงินจุนเจือครอบครัวเหนื่อยแต่เห็นหน้าลูกก็ต้องสู้หญิงสาวชาวใต้ที่ห่างไกลครอบครัวมาสร้างชีวิตหลังจากพ่อของเธอเสียไปส่วนแม่ทอดทิ้งไปตั้งแต่เด็กปัจจุบันเธอลำบากจากภาวะโรคระบาดอย่างหนักแถมเธอมีอาชีพทำแหนมสูตรโบราณขายตอนนี้ไม่มีเหลือเงินต่อทุนเพราะเธอและครอบครัวสามีที่เธอมาอาศัยถูกสั่งกักตัวถึง2 ครั้งและสามีเธอถูกพักงานจากเดิมเป็นไม่มีกำหนดเริ่มงานหากโรคยังระบาดอยู่เช่นนี้วันนี้ 22 พฤษภาคม 64 ทางเพจจิตอาสาเพื่อเด็กและสังคมเผยรายละเอียดเรื่องราวข้างต้นว่าเธอได้ร้องขอความเมตตาเป็นข้าวสารและนมให้ลูกซึ่งครอบครัวของเธอตอนนี้มาอาศัยอยู่กับครอบครัวของพ่อแม่แฟนพร้อมเล่าว่าตอนนี้เธอและครอบครัวได้รับผลกระทบมากทำให้รายได้ตอนนี้มีไม่เพียงพอเพราะเหลือแฟนดิ้นรนทำงานเพียงคนเดียวแล้วช่วงนี้ที่แฟนขับรถส่งผ้าเก็บผ้าทำไม่ได้แล้วโรงแรมไม่มีคนมาพักแล้วแฟนเลยไม่ค่อยมีผ้าเก็บซักและไปส่งค่ะเหลือแค่วันหนึ่งแฟนทำงานวันละ 2-3 ชั่วโมงค่ะก่อนหน้านี้เธอทำน้ำพริกกากหมูและแหนมหมูโบราณขายทำขนมปังและเค้กกล้วยหอมขายแต่พอรอบนี้ระบาดหนักมาอีกรอบทำให้ขายไม่ค่อยได้และกินเองหมดจนไม่มีทุนมาทำต่อแล้วแต่ก่อนเดินขายตามบ้านพอมีโรคระบาดก็ถูกห้ามออกขายเพราะแฟนถูกสั่งกักตัวขาดรายได้เดือนกว่าจนตอนนี้ทุนที่มีไว้ทำของขายก็ต้องเอามาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะส่วนพ่อแม่แฟนมีหลานเป็นเด็กพิเศษหลานป่วยทางจิตอาละวาดออกไปไหนไม่ได้ต้องคอยดูน้องสาวแฟนก็ไม่ได้ทำงานค่ะต้องช่วยดูแลแม่และหลานเพราะแม่แฟนเป็นโรคตับแข็งโรคเบาหวานความดันสูงค่ะเธอพยายามหารายได้มาจุนเจือครอบครัวทุกทางเอามะม่วงที่มีต้นอยู่ไปขายและเอามาทำมะม่วงดองไว้ขายขายได้มาครั้ง 100-200 ก็เอามาซื้อข้าวสารกับข้าวมาทำให้คนในครอบครัวกินและซื้อนมกล่องให้ลูกกินค่ะอาจจะดูแย่หน่อยแต่ท้อมากไม่ได้ขายทุกอย่างในเฟซเพราะอยากมีรายได้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวซื้อข้าวสารกับนมให้ลูกและครอบครัวกินเธอคิดว่าถ้ามีรายได้จากทำน้ำพริกและแหนมหมูขายทำกับข้าวขายก็จะทำให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวและต่อชีวิตครอบครัวทั้ง7 คนได้มากไปขอกู้ธนาคารออมสินมาทำทุนแต่ก็ไม่ได้ด้วยเหตุผลมีคนขอกู้เต็มแล้วทำให้รู้สึกตันไปหมดตอนนี้สิ่งที่อยากขอรับบริจาคนมกล่องวัวแดงให้ลูกและข้าวสารอาหารแห้งให้ครอบครัวกินราคาสินค้าแหนมหมูห่อละ20 บาท 6 ห่อ 100 ค่าส่ง 50 บาท น้ำพริกกากหมูกระปุกละ 35 บาท 3 กระปุก 100 ค่าส่ง 50 บาท เจ้าของเรื่องราวนี้คือ นางจารุวรรณคีรีรัตน์บ้านเลขที่ 98/1 หมู่ที่ 5 ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี 20150 เบอร์โทรศัพท์ 0816175874 ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากจาม .com ขอบคุณครับ